ครับหมอรุจครับผมเอ่อมี เวลาสักครู่หนึ่งเราอยากจะมาแนะนำเกี่ยวกับการดูแลผิวหลังเลเซอร์นะครับโดย โดยเฉพาะการเลเซอร์รักษาหลุมสิวเนี่ยอ่าไม่ว่าจะเป็นการรักษาด้วยการใช้ Discovery Pico Second Laser หรือว่ารุ่นก่อนๆ คือพวก Fractional Carbon Dioxide Laser เนี่ยการดูแลผิวหลังเลเซอร์มีความสำคัญมากนะครับอ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเอ่อการดูแลที่ดีเนี่ยผิวก็จะหายสวยนะครับใสแต่ว่าถ้าเกิดดูแลไม่ดีก็อาจจะทำให้เกิดเป็นรอยดงรอยดำมีปัญหาสิวอะไรตามต่างๆ ตามมาได้นะครับ การดูแลหลักๆนะครับที่หมอใช้อยู่เนี่ยหมอก็จะใช้เป็นตัว Discovery Pico Second Laser Infini อาร์ เอฟ แล้วก็ Sylfirm X แล้วก็เอ่อใช้เทคนิคเสริมพวก Subcision หรือว่าเป็น Deep Focus Ablative Ultra Deep ต่างๆนะครับหลังทำเนี่ยส่วนมากก็จะหน้าแดงแน่นอนอยู่แล้วนะครับเอ่อการดูแลหนึ่งอย่าเพิ่งโดนน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพราะอะไรเพราะว่าผิวของเราอะครับอ่าเมื่อเมื่อเกิด epidermis เนี่ยเมื่อเกิดบาดแผลชั้นผิวชั้นนอกอะนะครับมันจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการปิดนะครับดังนั้นเนี่ยการเราก็จะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนน้ำในในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะครับอันที่ สอง คือประคบเย็นให้เยอะที่สุด ความเย็นเนี่ยจะช่วยลดการแดงการอักเสบ ความเจ็บความปวดได้นะครับอ่าหลังทำเนี่ยส่วนมากหมอก็จะให้ประคบเย็นแล้วก็อ่า อาจจะใช้ cold pack ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าไม่มี cold pack ก็ใช้ผ้าขนหนูแช่ช่อง freeze มันก็จะมีความเย็นขึ้นมาแล้วมาประคบนะครับประคบไปเยอะที่สุดเลยวัน สอง วันแรกนะครับ อันที่ สาม อาจจะใช้เทคนิคที่ใช้อยู่เนี่ยก็คือการใช้แสงเลเซอร์ความเข้มข้นต่ำหรือว่า low level laser therapy นะครับที่เคยหลายๆคนจะเรียกว่าเลเซอร์ยงเลเซอร์เย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเป็นพวก Healight นะครับ Omnilux ต่างๆเนี่ยแสงสีแดงกับแสงสีเหลืองเนี่ยหนึ่งจะช่วยลด การอักเสบของผิวนะครับแล้วก็ช่วยโปรโมทการซ่อมแซมได้ดีขึ้นด้วย อันเนี้ยก็เป็นเทคนิค สาม เทคนิคแรกนะครับผม อันที่ สี่ คือการทา moisturizer นะครับ การทา moisturizer เนี่ยก็คือความชุ่มชื้นของผิว สมมุติช่วงช่วงตอนกลางตอนตอนกลับไปกลางคืนเนี่ย สามารถเพิ่ม moisture ได้นะครับ แต่ moisture เนี่ยจะต้องเป็นสูตรที่แบบว่าสำหรับผิวแพ้ง่ายสูตรอ่อนโยนนะครับอ่าหลีกเลี่ยงพวกที่มันเป็นกรดวิตามินเอ่อ บี เอช เอ เอ เอช เอ นะครับกรดวิตามิน A อันนี้อาจจะต้องพักไปก่อนนะครับอ่าแล้วนอกจากนี้เนี่ยสกินแคร์ก็มีส่วนช่วยในการดูแลปัญดูแลผิวหลังเลเซอร์ ตัวที่หมอแนะนำวันนี้ก็คือเป็นตัวที่หมอใช้อยู่นะครับ แล้วก็อยากจะมาแชร์กันนะครับ ว่ามีตัวไหนยังไงบ้างนะครับอ่าตัวแรกเลยนะครับ หลังจากเลเซอร์เสร็จเนี่ยมันจะมีบาดแผลเกิดเลเซอร์หลังเลเซอร์เสร็จใช่ไหมครับนี่เป็นผิวเรานะ มันก็จะมีบาดแผลต่างๆเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะใช้อ่าตัว มอยเจอไรเซอร์เนี่ยก็จะช่วยให้มีเกราะปกกันปกป้องผิวดีขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยข้อข้อห้าเอ่อข้อข้อสี่ moisturizer นะ ข้อ ห้า คือการใช้พวกที่มี growth factor ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยให้การหายของแผลดีขึ้นนะครับเอ่อดีขึ้นค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ว่าสมมติ Picosecond Laser เนี่ยปกติถ้าหมอใช้พลังงานเต็มที่เนี่ย downtime อาจจะ ห้าถึงเจ็ด วัน ถ้าการใช้ตัว growth factor เขาเรียกว่า growth factor แล้วพวก skin booster ต่างๆ ที่ให้แผลหายเร็วแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเนี่ยอาจจะเหลือแค่ สามถึงสี่ วันนะความแดงนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจ ตัวที่หมอใช้อยู่ก็อาจจะเป็นกลุ่มนี้นะครับอ่าเรามาดูกันนะครับ หมอพูดถึงตัวแรกก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวเอ่อ Exobalm นะครับ Exobalm คืออะไร Exobalm คือพูดง่ายๆ คือเป็น exosome ชนิดทานะครับ เป็นเป็น cosmetic สามารถใช้ทาหลังเลเซอร์ได้นะครับ ของเขาจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ Exobalm เนี่ยตัวตัวนี้นะครับเนี่ยเออของเขาจะเป็น Rose Stem Cell Exo Derived Exosome นะครับ บวกกับ ตัว Moisture ก็จะประกอบด้วยเป็นตัวเนี่ยนะครับ เป็น Exobalm Exosome Capsule นะครับ เวลาใช้ก็คือจะผสมกับตัวที่เป็น Moisture Formula ของเขาอ่าอันนี้หมอมีพอดีเลยอ่าเป็นภาษาเกาหลีซะด้วยนะครับ เวลาใช้เนี่ยก็ผสมกันนะครับ mix ตัว Exosome กับตัว ครีมที่มันจะเป็นพวก growth factor hyaluronic acid ต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็น fresh preparing exosome หลังใช้เนี่ยแนะนำให้เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ จะช่วยลดอาการ downtime หลังเลเซอร์ได้ค่อนข้างดีนะครับ หรือว่าถ้าเกิดไม่ใช้หลังเลเซอร์ก็ใช้บำรุงได้เหมือนกันนะครับไอตัวเนี้ยเป็นตัวที่หมอค่อนข้างชอบทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว Exobalm นะครับ ตัวแรกก็คือเป็น exosome ซึ่งจะมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนต่างๆ ช่วยรักษาหลุมช่วยเกี่ยวกับพวกการ wound healing การหายของแผลได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้นะเป็นตัวแรก อ่านะครับเขาก็จะเป็นสูตรนี้แล้วก็จะเป็น Exo Capsule นะครับตัวนี้นะครับอยู่ในกล่องก็จะเป็นลักษณะนี้เวลาใช้ก็คือเปิดแล้วก็ mix กันนะครับแล้วก็เก็บในตู้เย็นอ่านี้ตัวแรกนะครับ อันที่สองหลายๆท่านจะถามว่าการใช้แมสแผ่นเนี่ย สามารถใช้ได้ไหมก็คือใช้ได้ก็คือการเพิ่ม hydration ให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะครับผมก็มี แต่ว่าอาจจะต้องดูสูตรอาจจะไอ้พวกสูตรที่มันเป็นแบบมีกรดนะครับ เอช เอ บี เอช เอ หรือว่าเป็นกรดไอซิตริกอะไรแบบนี้อาจจะต้องหลบก่อนอาจจะต้องเป็นกลุ่มที่ moisture นะครับเราจะต้องดูเรื่องของความสะอาดด้วยนะครับว่าต้องเลือกที่แบบว่ามีการฆ่าเชื้อสะอาดนะครับเปิดจากถ้าเป็นถ้าเป็นแบบแผ่นแบบนี้ก็น่าจะโอเคอยู่ละเพราะเขามีการฆ่าเชื้อมาอยู่แล้วนะครับเนี่ยก็เป็นการเพิ่ม moisture นะครับก็อันนี้ก็จะมีพวก rose stem cell exosome เนาะบวก acetyl hexapeptide แล้วก็ตัวนี้นะครับก็ช่วยการ wound healing เหมือนกัน อันนี้ก็ใช้ได้นะครับอ่า อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นที่นิยมพอ เลยนะครับก็คือเรื่องของตัว Calecim Professional Serum นะครับของเขาเนี่ยมีอะไรนะครับของเขาเนี่ยจะมีพวก สารสกัดจากสเต็มเซลล์ของกวางแดงอ่านะครับเป็นสกัดแล้วก็จะมีคือมันจะเป็น umbilical cord extract ของกวางแดงนะครับแล้วมีพวก hyaluronic acid นะครับแล้วก็ hexadiol นะครับตัวนี้เนี่ย เหมือนกับว่ามันจะมี growth factor นั่นเองที่อยู่สกัดมันเขาเป็นน้ำเลี้ยงเซลล์ใช่ไหมครับเลี้ยงเลี้ยง umbilical cord ของกวางแดงอ่าซึ่งมาเลี้ยงนะก็จะมีน้ำเลี้ยงเซลล์ซึ่งมันจะมี growth factor ซึ่งพวกเซลล์ต่างๆเนี่ยสร้างขึ้นมานะครับเพิ่งสร้างสร้างขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาน้ำตัวเนี้ยมาทำเป็นตัว Calecim ซึ่ง Calecim เนี่ยหนึ่งจะมีพวก growth factor ต่างๆ ช่วยในการหายของแผล wound healing ต่างๆนะครับแล้วก็จะมี Exosome เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้อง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 แจ้งก่อนว่าของเขาเนี่ย exosome เป็นส่วนประกอบหนึ่งนะครับเขาจะมีโปรตีนมี growth factor หลายร้อยชนิดเลยนะครับแต่เนี่ยก็คือเป็น exosome เป็นหลักนะครับ exosome เป็นส่วนประกอบหนึ่งอยู่ในนี้ แต่ว่าถ้าเนี่ยเป็น pure exosome แล้วกัน อันนี้ก็คือจะเป็น growth factor ตัวช่วยการหายของแผลแล้วก็ซ่อมแซมของแผลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคือน้ำสีชมพูนะครับอ่านะครับสีชมพูนี่ก็จะแตกต่างกัน ในแต่ละล็อตนะเพราะอะไรเพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าน้ำเลี้ยงเซลล์ความเข้มข้นอะไรเป็นยังไงนะครับก็เป็นลักษณะสีชมพูนี้ เวลาใช้ครับก็ก็ใช้ตัวเป็นเป็น ampoule dropper แบบนี้นะครับทาก็ทาได้ตั้งแต่ หลังทำทันทีจนถึง สามถึงห้า วันจนหายแดงนะครับอันนี้แต่อันนี้มันจะเป็นกลิ่นของ culture media นิดนึงนะครับอันนี้อ่าคาริซิมนะครับอันนี้ตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับว่ามันจะเป็น growth factor ที่มีความ เข้มข้นในการช่วยเกี่ยวกับการหายของแผลลดอาการแดง อันนี้เป็นข้อที่ ห้า แล้วนะครับอ่าข้อที่ หก หลบแดดนะครับหลบแดดเนี่ยสำคัญมากเลย ไม่ว่าจะทำหัตถการอะไรก็อยู่เฉยๆจริงๆก็ต้องหลบแดดละใช่ไหมครับกันแดดต้องใช้ สอง ข้อนิ้วนะครับแต่ถ้าทำหลังเลเซอร์แล้วเนี่ยยังไงก็ต้อง สอง สัปดาห์ถ้าจะไปเที่ยวทะเลไปภูเขาอะไรเนี่ยอย่างน้อย สอง สัปดาห์นะครับผม ข้อที่ เจ็ด คือการใช้มอยเจอไรเซอร์นะครับมอยเจอไรเซอร์ที่หมอ อ่าจริงๆมันมีหลายตัวมีหลายแบรนด์มากเลยนะแต่ส่วนมากหมอเนี่ยจะใช้พวกกลุ่มเวชสำอางนะครับเพราะเขามีการ study ค่อนข้างเยอะเลยนะครับตัวที่หมอจะตัวแรกที่หมอจะใช้ก็คือ ตัวนี้ที่ส่วนมากนะแนะนำนะครับก็คือ Eucerin Instant Calming นะครับนี่จะเป็นสูตรเฉพาะสำหรับโรงพยาบาลจะมีสูตรสำหรับผิวบอบบางแพ้ง่ายนะครับของเขาใช้สามารถใช้แทน makeup base ได้เลยนะครับใช้ร่วมกับพวกกันแดดอะไรได้เลยนะครับตัวนี้ของเขาเนี่ยจะมีอะไรนะครับ ของเขาเนี่ยจะมี Simsitive Simsitive จุดเด่นของเขาคืออะไร Simsitive เนี่ยลดอาการระคายเคืองความความ stinging effect ครับแสบแดงร้อนคันนะครับอันที่ สอง คือ Mirico Charcoal A Mirico Charcoal A เนี่ยจะเป็นการลดการอักเสบโดยตรงเลย แล้วก็จะมีพวก hyaluronic acid บำรุงต่างๆนะครับตั้งเนี่ยจะมี Simsitive Lico Charcoal A นะครับแล้วก็ให้ช่วยลดอาการแสบแดงร้อนและบำรุงผิวแล้ว texture เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่แบบหน้ามันนะครับเนื้อเนื้อจะไม่ไม่ได้หนามาก แต่ก็แต่ก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดี อันนี้เหมาะสำหรับหลังเลเซอร์มาก หรือว่าคนที่เป็นผิวแพ้ง่าย seb derm sensitive skin อะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็จะมีอาการลดอาการคันของเขาก็จะมีไม่มีสารกันบูดนะครับเพราะเขาจะเป็นปั๊มแบบพิเศษนะครับ อันนี้นะครับ อ่าตัวที่ สอง จะเป็นของ Eucerin Pro Acne แต่ของเขาจะมีคาดแดงนะ คือจะเป็น Adjunctive Soothing Care นะครับ สูตรนี้เนี่ยเป็น Moisturizer ซึ่งใช้ควบคู่กับการรักษาสิวนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นเอ่อ Pro Acne ที่เป็น บี เอช เอ เอ เอช เอ ที่ไม่ใช่กรดนะ อันนั้นจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ต้องมีคาดต้องมีนี้นะครับ ของเขาเนี่ยของเขาจะมี Sensitive นะครับ เหมือนกันลดอาการแสบแดงยิบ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 นะครับสองคือจะมีพวก licorice extract ก็คือญาติญาติกับ Lico Charcoal extract อันนี้ก็ลดการอักเสบนะครับ แล้วก็มี ceramide ให้ความชุ่มชื้นด้วย ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดูแลผิวหลังเลเซอร์ได้ค่อนข้างได้ได้ดีเลยนะครับ เนื้อจะบางเบาด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราพอดีมีตัว ตัว นะครับนี่ชื่อเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเนื้อเนื้อค่อนข้างเนี่ยอ่า เหมาะสำหรับการการดูแลผิวหลังเลเซอร์เพราะมีฤทธิ์ลดการอักเสบก็คือ Liquo Charcoal A ลดอาการคันๆยิบๆคือพวก sensitive แล้วก็มี ceramide ด้วยนะครับอันนี้เป็น สอง ตัวที่หมอค่อนข้างชอบเลยนะครับส่วนตัวอื่นถ้าต่างประเทศเนี่ยก็จะชอบตัวนี้มาก คือกลุ่มของ Aquaphor นะครับ Soothing Skin Balm Healing Ointment Aquaphor นี่จะเป็นส่วนประกอบของ petrolatum ค่อนข้างเยอะนะครับเหมาะสำหรับที่ถ้าต่างประเทศเนี่ย ablate ทั่วหน้าครับที่เขาแบบทำ full face ซี โอ ทู ablate ที่เป็นแผลเยินๆเนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้ แต่ว่าเมืองไทยส่วนตัวนะ หมอรู้สึกว่ามันค่อนข้าง เหนอะนิดนึงนะครับสำหรับผิวอากาศเอเชียเนี่ยคนคนคนไทยอาจจะอาจจะอาจจะเหนอะไปนิดนึงแต่ก็ใช้ได้นะครับ นอกจากนี้ก็จะเป็นพวก Omega Soothing Lotion นะครับ อันนี้ก็จะมี Omega Plus เนี่ยนะครับก็ใช้ได้นะครับมันจะมี Liquo Charcoal A นะครับมี decanediol ตัวนี้ก็ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนะครับแล้วก็ Liquo Charcoal A ลดการอักเสบอ่าอันนี้ก็สามารถใช้ได้แต่ถ้าเกิดให้หมอถ้าตัวสองตัวที่หมอชอบคือ สอง ตัวนี้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนและความลักษณะผิวของแต่ละคนอ่าอันนี้ Omega Plus นะครับเนื้อจะหนากว่าตัวนี้นะครับ เขาจะมีโอเมก้าก้าอยู่ด้วยดังนั้นนะครับโอเคนะครับอันนี้อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับคือกันแดดนะครับกันแดดเนี่ยมีการศึกษาเพราะว่าสามารถใช้ ได้หลังจาก รักษาหลุมสิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็สามารถกันแดดได้ละนะครับการใช้กันแดดแล้วก็นอกจากกันแดดแล้วเนี่ยต้องใช้วิธีข้อข้อแปดแล้วนะครับนอกจากกันแดดแล้วเนี่ยครีมกันแดดต้องใช้วิธีกันแดดอื่นเช่นพกร่มนะครับใส่หมวกปีกกว้างปีกกว้างในหมวกแก๊ปนี่ไม่พอนะครับต้องอย่างน้อยคือเจ็ดเซนติเมตรต้องเป็นหมวกปีกอะกว้างๆนะครับ จะช่วยป้องกันป้องกันการเกิดรอยดำรอยแดงสิวเห่ออะไรต่างๆได้นะครับก็จริงๆกันแดดมีหลายรุ่นนะครับแต่รุ่นที่ เหมาะสำหรับหนุ่มๆแล้วก็คนที่แบบว่าหลังเลเซอร์มันจะหน้ามันอักเสบใช่ไหมมันจะมีความมันนะครับส่วนมากหมอก็จะชอบใช้ตัวนี้ Eucerin Sun Dry Touch นะครับผมของเขาเนื่องจากว่าของเขาจะมี sebum control ด้วยนะครับตัวนี้เนื้อจะไม่มันเนื้อจะไม่หนักเลยนะครับควบคุมความมันแล้วก็จะมีพวกลดการอักเสบอะไรต่างๆ หลังนี้ได้ดีนะครับเวลาใช้อย่างอย่าลืมนะครับบีบสองข้อนิ้วเทคนิคคือว่าบีบหนึ่งข้อนิ้วก่อนแต้มห้าจุดเกลี่ยแล้วก็ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้กระจายได้ทั่วนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมอ่า ไม่อุดตันส่วนมากไม่ค่อยอุดตันไม่ทำให้ไม่มีปัญหาสำหรับคนที่เป็นสิวนะครับอ่าเรามาดูเนื้อกันนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับหมอไปทดลองเลเซอร์อีกเครื่องนึงมาเนื้อก็จะแบบว่าแป๊บเดียวก็ซึมแล้วอะเออนะ อีกตัวหนึ่งของ Eucerin คือ Eucerin อ่า Hydro Protect นะครับอันนั้นน่ะเนื้อจะบางเบามากๆเลยบางเหมาะสำหรับ everyday use นะครับแต่ตัวนี้เนื้อจะเข้มข้นกว่านะครับ เอส พี เอฟ อะไรรู้อยู่แล้วนะครับแต่จะ exclusive เฉพาะ hospital ดังนั้นเนี่ยส่วนมากถ้าเกิดหลังเลเซอร์รักษาหลุมสิวเนี่ยหมอก็จะแนะนำพวกพวกนี้นะครับสรุปคือวันนี้ก็มาแชร์กันเกี่ยวกับการรักษาการดูแลผิวหลังจากเลเซอร์รักษาหลุมสิว ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ อาร์ เอฟ Subcision อะไรต่างๆนะครับการดูแลผิวสำคัญมาก หนึ่ง ประคบเย็นนะครับสองอย่าเพิ่งโดนน้ำยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหลักๆรักษา moisturizer ต้องใช้นะครับอาจจะใช้เป็นพวกกลุ่มที่มี growth factor ต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น exosome หรือว่าเป็นพวก Calecim ต่างๆนะครับอีกข้อหนึ่งคือ moisture ที่ใช้ถ้ามีฤทธิ์ลดการที่มีสารลดการอักเสบด้วยนะครับหมอเคยทำวิจัยอยู่ สองสาม เรื่องแล้วที่การใช้ moisture ที่มีฤทธิ์ลดการอักเสบเนี่ยก็ช่วยให้ผิวหายเร็วขึ้นนะครับกันแดดต้องใช้ นะครับ วันนี้ก็มาแชร์กันนะครับ หากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ ขอบคุณมากครับ